วันนี้พวกเราจะมาทำ
แพนเค้กภาคนรกค่ะ
สมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งนางสาวศิลาพรทองประเสริฐค่ะ แล้วก็สองนางสาวสันติยาแลกเพชรสาม
นางสาววรรณิภานวลศรีราชค่ะ สี่ นางสาวอภิญญาพาชื่นใจค่ะ
และห้านางสาวชนะภากสิกุลนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทำนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ สำหรับอันแรกนะคะก็คือกระทะเทฟลอนค่ะ เอาไว้ถ้าเราใช้กระทะธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แป้งติดนะคะ แล้วก็สองคือตะหลิวค่ะ
ตะหลิว แล้วก็เตาแก๊สนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีเตาแก๊สก็ต้อง
ค่ะ สามนะคะ เป็น เป็นตะกร้อนะคะ เอาไว้สำหรับตีไข่ตีแป้งค่ะ แล้วก็ช้อนตวงนะคะ แล้วก็ช้อน
ช้อนคน
ช้อนคนใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ถ้วยในการในการผสมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็น
ต่อมาจะเป็นวัตถุดิบของเรานะคะ
ค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ จะใช้แป้งสาลีกับแป้งข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ ผสมกัน แล้วก็นมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ
ผงฟู
น้ำตาล แล้วก็
สีผสมอาหาร
ใช้กลิ่นวานิลาค่ะ ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะพี่วิว
อ๋อกลิ่นมัน <laughs>
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ว่าทำยังไงค่ะนำส่วนผสมนะคะ ก็คือเอาแป้งข้าวโพดกับแป้งสาลีนะคะ ผสมกันค่ะ แล้วเราก็ต้องร่อนแป้งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นก้อนค่ะ
ค่ะต้องต้องร่อนแป้งนะคะทำไมเหตุผลที่เคยจะไม่ใส่แป้งข้าวโพดแล้วแต่ว่าแป้งมันจะแข็งมากค่ะเราต้องใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้แป้งนิ่มขึ้น ร่อนร่อนร่อนเลยค่ะ
ร่อนค่ะ เบาๆนะคะ แรงไม่ได้นะคะ มันกระจาย
ต่อมาต่อไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้
ใช่ค่ะ หนึ่งฟองนะคะ
ต่อลงไปค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อคน
ค่ะ เราก็จะนำไข่นะคะที่ตอกไว้ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเดียวกันนะคะ แล้วก็คนค่ะ ใช้ตะกร้อคน พอคนได้ที่แล้วนะคะ
ใส่แป้งค่ะแป้งที่เราร่อนไว้นะคะใส่ลงไปหมดเลยค่ะ
คนจนกว่ามันจะแตกนะคะ
สวยไหมคะ แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ต้องลองชิมค่ะ โหหน้าตาค่ะ
เห็นคนทำจนไม่อยากชิมแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะให้ พอร้อนนะคะ ใช่ค่ะ โอ้ยยังไม่เรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำมันพืชด้วยค่ะ
น้ำมันพืชก่อนนะคะเรา
อยากทอด มาทอดค่ะ มาทอด
เชิญพี่บิวเป็นแขกรับเชิญ
โอ้ยเปิดไม่เป็นค่ะ
ใช้น้ำมันพืช
ค่ะ
ก็คุณไม่เปิด
แบบไหนคะ
แบบไหนก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้
เอานี้ก็ได้
สักหนึ่งช้อนชาก็พอ
เชิญพี่บิวเป็นแขกรับเชิญ
ช้อนชาช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ
พืชใส่ลงไปในนี้เลยค่ะตรงนู้นนู้นสิคะ
ใส่ใส่ ใช่ใส่ได้หมด
อ๋อ
นี่นะคะ ใส่ลงไปในตัวแป้งค่ะ
พลิกดีๆนะคะ
มันจะทำให้หน้าแป้งดู
น้ำมันมา
อิ่มๆค่ะ
แล้วก็ใส่ตรงแล้วใส่ตรงนี้ไม่ใส่เหรอคะ
ไม่แห้งเกินไปตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
นี่ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ
ใส่แป้งลงไปนะคะ เอาพอประมาณค่ะ ลงไปอีกก็ได้ค่ะพี่ อีกก็ได้นิดนึงค่ะ
อีกช้อนหนึ่งสามช้อนเลยช้อนไปแล้วสาม
แต่ละสามช้อนก็ได้นะคะ
อุ้ยเอาเอาใหญ่กว่านี้ไหมคะเอาสักสี่
เอาเท่านี้แหละมันค่อยสวยเข้านี้มัน
เออ เอา
เอาอีกค่ะ
สวย
เอาเอา
เอาอีก
เอาอีกค่ะ
สามช้อนครึ่งค่ะ จบปิ๊ง
เพื่ออะไรคะ
มันเล็กมากเลยนะคะ
นี่ เอาก็มันสวยไง
นับกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอให้ฟองอากาศขึ้นเต็มนะคะก็แสดงว่าข้างล่างมันสุกแล้ว
ยัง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 เอ๊ะ ได้หรือยังคะทำแรงไป
ลองดูค่ะ
เดี๋ยว
ฟองอากาศตรงกลางยังไม่ขึ้นเลย
ถ้ารอให้ฟองอากาศ
ไม่ ไม่
ก็คงจะไหม้เหมือนครั้งที่แล้ว
อุ้ยไม่ไหม้ค่ะ ไม่มีครั้งไหนไหม้ค่ะ
เหรอคะ
โอ้
โอ้ย
ทารักเลย
ที่เราลองไงคะสวยมากๆเลยค่ะ
โอ้โหสวยมาก
อืมเหมือนหน้าตานี่แหละค่ะ อ่า ตรงนี้นี่ตั้งใจทำนะคะ นี่นี่นี่ ตั้งใจทำมากๆ
ผมอ่ะ
มากเลย ไม่ไหม้ค่ะ ไม่มีอะไรไหม้
อยากลองทำบ้างอะค่ะ
ปรับได้หรือยังเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคแล้วนะคะ
เอาจานค่ะ
อยากลองทำบ้างอะค่ะ
สวยค่ะอันนี้ไปแต่งเลยได้
เอาออกเลย ข้างล่าง
เอาออกเลยได้ค่ะ โอ้ยน่ากลัวค่ะจะเข้ากล้องอยู่แล้ว
นะคะพอเราทำแพนเค้กได้แล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำอีกสักสองสามอันนะคะไว้ไปตกแต่ง นี่เดี๋ยวก็รอไปตกแต่งกันเลยนะคะ เย่ตอนนี้เราก็จะมาตกแต่งกันแล้วนะคะก็อุปกรณ์การตกแต่งของเราก็จะมีวัตถุดิบคือกีวีแล้วก็กล้วยแต่ว่าถ้ากล้วยหอมมันจะอร่อยมากมันก็จะเข้ากับ ส้มตำค่ะ หรอแกนั่นแหละเออทีนี้เราก็จะมา เอากีวีมาตกแต่งกันเลยนี่ล้างก่อนนะคะล้างก่อนล้างแล้วล้างแล้ว ล้างเลย อ่า ทำทำเป็นอ่า นี่ไงแพนเค้ก สวยมากแพนเค้กเหมือนคนทอดเลย ใครทอดเขานี่แหละ นี่เสร็จแล้วนะคะ แพนเค้กนรกของเราค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่าจะอร่อยไหมแต่อร่อยแน่แหละทำ
เชิญเพื่อนค่ะร่วม
อ่า
มาร่วมชิม
เชิญเพื่อนๆเลยนะคะเดี๋ยวลองชิมก่อน
อร่อยไหมคะฟิว
อุ้ยอร่อยมาก
อ๋อ
อร่อยจริง
งั้น วันนี้นะคะเราก็ไปแล้วค่ะไม่รอเพื่อนแล้วค่ะ
โอเคเราขอตัวไปกินนี่ก่อนนะคะ
ต่อไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ไปกลับเลย
นั่นน่ะ
อืม
ค่ะ
ปิ้นก็ได้
กินแล้วกินแล้ว
กลับได้เลยค่ะ
เอ้ยหักเลยก็ได้ค่ะเอ้ยหักพริกเลยก็ได้
เราจะกลับ โอ้โห
โอ้โห
นี่เป็นเทศกาลวาเลนไทน์เพิ่งจะผ่านไปก็เลยทำเป็นรูปหัวใจนะคะป่านนี้
รีบพลิกดีไหม
อ่า เดี๋ยวพลิกก่อนเผื่อมันไหม้
มือบังกล้อง
ค่ะมันจะไหม้แล้วค่ะมันจะไหม้แล้วค่ะ
อ๋อบัง ไม่ใช่จะไหม้อะมันไหม้แล้ว
ไม่แล้วล่ะค่ะ ทำกี่ครั้ง
ทำไมทำไมไม่ลดไฟคะไม่เป็นไฟแรง
กลิ่นมาแล้วค่ะโอ
โอ
ไฟ
้
้
ยไฟมันแรง
ย
ไฟแรงไปค่ะ
เกินอ่ะแก
อ่าลดลงอีก มันเป็นช็อกโกแลต
จริงเหรอคะ แกเขาว่าไฟมันแรงไป
โอ้โหแกแรงกว่านี้
พอแล้ว พอแล้วค่ะ
พอแล้วเอาขึ้นเอา